คำขวัญจังหวัดนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชมี2คำขวัญได้แก่ 1. คำขวัญประจำเมือง เราชาวนคร อยู่เมืองพระ มั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรม กอบกำดี มีมานะภาคเพียร ไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด อยู่เมืองพระ หมายถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่มีพระบรมธาตุเจดีย์ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนาภาคใต้ และเป็นเมืองที่มีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงศีลจำนวนมาก มั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรม สื่อถึงความศรัทธา ความซื่อสัตย์สุจริต และการยึดมั่นในหลักธรรมของชาวนคร กอบกำดี มีมานะ และภาคเพียร หมายถึงการดำเนินชีวิตด้วยความขยันหมั่นเพียร อดทน มุ่งมั่นทำความดี ไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด แสดงถึงความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข คำขวัญประจำเมืองนี้ เน้นเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และวิถีชีวิตของชาวนคร 2. คำขวัญประจำจังหวัด หรือการท่องเที่ยว นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู เมืองประวัติศาสตร์ หมายถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเมืองเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ยาวนาน พระธาตุทองคำ หมายถึงพระบรมธาตุเจดีย์ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ปูชนียสถานสำคัญคู่เมืองนคร เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ชื่นฉ่ำธรรมชาติ หมายถึงความงดงามและอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ทั้งภูเขา น้ำตก ป่าไม้ และชายทะเล แร่ธาตุอุดม สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรแร่ เช่นดีบุก เหล็ก ซึ่งเป็นรายได้สำคัญของท้องถิ่น เครื่องถมสามกษัตริย์ หมายถึงศิลปหัตถกรรมเครื่องถมเงิน ถมทองและถมนาค ที่มีชื่อเสียงและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด มากวัดมากศิลป์ สะท้อนให้เห็นถึงจำนวนวัดและโบราณสถานอันงดงาม ซึ่งเป็นทั้งศูนย์กลางศิลปวัฒนธรรมและศรัทธาทางพุทธศาสนา ครบสิ้นกุ้งปู หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล โดยเฉพาะกุ้ง ปู และสัตว์น้ำหลากชนิดที่เป็นสินค้าสำคัญของจังหวัด ถ้าหากผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระ